นักท่องเที่ยวทุกท่านแขกผู้เกียรติได้ฟังเป็นลำดับต่อไปนะครับในความเชื่อที่ว่าทำไมเราถึงเชื่อกันว่า ต้องจุดบั้งไฟขึ้นไป อันนี้ทั้งนั้นข้อมูลของขบวนที่ใกล้จะมาถึงได้ส่งมาให้ยังคณะกรรมการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เป็นเชิญทางคุณครูชาลีได้ นำเรียนในลำดับต่อไปในเรื่องของขบวนที่จะถึงนะครับพร้อมทั้งคุณครูสวัสดิ์กุหลักคำครับเชิญครับ
สำหรับขบวนนะครับที่กำลังเคลื่อนเข้ามาสู่บริเวณ หน้าคณะกรรมการจุดที่3นะครับก็จะเป็นขบวนวัดป่าวังพระเจ้านะครับหรือวัดพระธาตุสุวรรณภูมินะครับซึ่งก็มีประวัติความเป็นมานะครับเป็นวัดที่เริ่มก่อสร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2558 นะครับโดยมีพระอาจารย์แช่ม อมโรนะครับเป็น ปฐมบูรพาจารย์นะครับในการสร้างโดยชื่อวัดป่าวังพระเจ้านะครับมาจากวังน้ำที่ค้นพบพระพุทธรูปโบราณจึงถูกขนานนามเรียกว่าวังพระเจ้าครับเป็นแหล่งน้ำที่สำคัญที่ใช้หล่อเลี้ยงชาวอำเภอสุวรรณภูมินะครับได้อุปโภคบริโภคนะครับวัดป่าวังพระธาตุสุวรรณภูมิที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับที่ค้นพบพร้อมกับกรุพระบรมธาตุนาดูนครับและ ศักดิ์สิทธิ์นะครับนามหลวงพ่อวังพระเจ้าเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจและศรัทธาของสานุศิษย์ชาววัดป่าวังพระเจ้าครับ
ตอนนี้นะคะน่าจะกำลังเคลื่อนขบวนของคณะวัดป่าวังพระเจ้านะคะ ซึ่ง สำหรับคณะวัดป่าวังพระเจ้าค่ะ ก็มีทีมนางรำนะคะจาก เรือนนางงามเบลน้อยนะคะ ทีมศิษย์วิทยาลัยนาฏศิลป์101ค่ะ ผู้ฝึกสอนและออกแบบท่ารำนะคะ คุณพรชัยนามทอง
บ่ได้เข้านะครับ ร้อนเหลือเกิน
เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งน่าจะกำลังเคลื่อนขบวนมาแล้วนะคะ
ร้อนเหลือเกิน
นะครับกำลังเคลื่อนเข้ามาถึงเพิ่นว่าฟ้าห้องตึงอย่าเฝ้าว่าฝนสิตก ตกกระตกลงมาบ่ทั่วถึงคือเขาเมฆเป็นเงาก็เลยแจ้งตกไปบ่ได้แหงบ่หนึ่งตกบ่หนึ่งแรงตั้งคือฟ้าบ่ทอกัน นี่เขาว่าบ่อนบันเล่นบักไรทิ้งคงตกสมัยคนปงบ่ถือตรงลงใด น้ำเคยท่วมทางขุดบันแรงกับมาแรงทางเขาบรรทาพี่น้องเอ้ยเป็นว่า แล้วปีนี้นะครับผมพยายามเปรียบเทียบภูมิอากาศเนี่ยท่านพิธีกร นั่งร่วมกันอีกสองท่านรวมผมเป็นสามท่านสัมผัสได้ว่าโอ้ปีนี้นี่ร้อนกว่าปีที่แล้วนะครับ
ค่ะแต่ว่า ต่อให้อากาศจะร้อนอย่างไรนะคะพ่อแม่พี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงอำเภอสุวรรณภูมินะคะก็มาให้กำลังใจอย่างเนืองแน่นเหมือนทุกๆปีที่ผ่านมานะคะก็ต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงและชาวอำเภอสุวรรณภูมินะคะที่มาให้กำลังใจในขบวนทุกๆขบวนเลยนะคะ
นะครับเช่นเดียวกันกับผาแดงตั้งใจไปหานางไอนะครับ
ล้มนะ ขบวนที่5นะครับ ขบวนที่5นะครับ
ครับ
ขบวนที่ 5นะครับขบวนประกวดขบวนแรก
ปีนี้เนี่ยเข้าใจนะครับเข้าใจด้วยภูมิอากาศนะครับ
นางรำเป็น
ยิ่งกว่าปีที่แล้วก็ว่าได้
ล้มไปแล้วนะครับแสดง2 จุด
นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
อากาศร้อนแห้ง
นะฮะ นะครับ <laughs> เข้าใจครับเข้าใจ
ต้องสร้างโดมเนาะปีหน้าต้องสร้างโดมนะนี่
ก็
ครับซึ่งปีนี้นะครับก็อากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะครับใน ระหว่างนี้นะครับ
ไม่ว่ากันนะคะ
ขบวนที่ 5นะครับ
อากาศร้อนเราก็ต้องปรับเปลี่ยนไปตาม
ขบวนที่ 5เป็นขบวนบ้านนางงามนะครับจากวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดนะครับ
ความเหมาะสมนะคะอากาศร้อนแต่ว่า ด้วยหัวใจด้วยการฝึกซ้อมมาของแต่ละชุมชนนะคะวันนี้ก็จะมาแสดงอย่างเต็มความสามารถให้กับท่านคณะกรรมการให้ได้รับชมนะคะและจุดที่จะมาแสดงเป็นจุดสุดท้ายนะคะผ่านมาแล้ว2จุดการแสดงก็น่าจะ
ลูกพระคเนศสาเกตนคร
ใช้ ทั้งกำลังพละกำลังพอสมควรเหมือนกันนะคะที่จะต้องต่อสู้กับอากาศที่มันร้อนอบอ้าวขนาดนี้แต่ว่ายังไงใจนี่เกินร้อยแน่นอนค่ะใจเกินร้อยแน่นอนนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราน่าจะได้รับชมแต่ว่าช่วงนี้เดี๋ยวขอให้นางรำได้ เพื่อที่จะพักผ่อนก่อนแป๊บเดียวค่ะแป๊บเดียวค่ะเดี๋ยวก็
แสดงว่าขบวนเริ่มตั้งแล้วนะครับ
จะมาแสดงให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมอย่างเต็มรูปแบบเลยนะคะ
ซึ่งเชื่อว่านะครับการแสดงโชว์ของแต่ละขบวนนะครับจะทำให้พ่อแม่พี่น้องที่นั่งอยู่บริเวณ หน้าเทศบาลตำบลสุวรรณภูมิแห่งนี้นะครับประทับใจแน่นอนนะครับเนื่องจากว่าเป็นความร่วมแรงร่วมมือร่วมใจของคนในชุมชนนะครับที่จะรังสรรค์นะครับการแสดงสุดพิเศษเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมในวันนี้ครับต่อให้อากาศจะร้อนแค่ไหนนะครับเราก็จะร่วมรับชมไปด้วยกันครับ
ใจเกินร้อยแน่นอนนะคะทั้งกองเชียร์แล้วก็นักแสดงค่ะ
ใช่แล้วละครับหากท่านใดนะครับต้องการที่จะบูสต์กำลังนะครับหรือว่าเพิ่มกำลังนะครับจะมีโสมฮีโร่นะครับวิตามิน A B12 วิตามิน C ซิงค์หรือสังกะสีนะครับผสมโสมเกาหลีสกัดและน้ำผึ้งแท้นะครับซึ่งปีนี้ทาง
เสื้อนี่
M150 นะครับก็ได้สนับสนุน ขออภัยครับซึ่งปีนี้กระทิงแดงนะครับก็ได้สนับสนุนนะครับบุญบั้งไฟลายศรีภูมิประจำปี 2568 ครับ
ต่อให้จะอากาศร้อนแค่ไหนแต่ก็ยังมีลมมาอยู่นะคะ เห็นได้ว่าจะมีลมมาเป็นระยะระยะนะคะเพราะแม่พี่น้องทุกคนใจเกินร้อยจริงๆค่ะต้องขอชื่นชมมากๆเลยนะคะนั่งอยู่กลางแดดถือร่มพร้อมที่จะให้กำลังใจแล้วก็อยากจะมาชมนานๆครั้งนะคะ1 ปีมีแค่ครั้งเดียวและ
ขบวนที่ 5 นะครับขบวนประกวดขบวนแรกนะครับ
ประเพณีบุญบั้งไฟลายศรีภูมินะคะมีแห่งเดียวที่นี่ที่เดียวในโลกเลยก็ว่าได้นะคะที่อำเภอสุวรรณภูมิซึ่งก็มี
ขบวนประกวดขบวนแรก จากวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดนะครับ
เอกลักษณ์บั้งไฟลายสีภูมิเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของอำเภอสุวรรณภูมิเท่านั้นนะคะหาดูที่อื่นไม่มีแล้วนะคะแล้วก็มีการสืบสานประเพณีอันดีงามมาเรื่อยๆแล้วก็จะยังคงอยู่สืบลูกสืบหลานต่อไปค่ะ
ยัดซ่าเหลือเกิน
ทั้งนี้ทั้งนั้นจะ สืบสานประเพณีวัฒนธรรมต่อไป คงจะเป็นไปได้ยากนะคะหากขาดการสนับสนุนจากพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอสุวรรณภูมิและบ้านใกล้เรือนเคียงนะคะ
บ่มานี่
มาให้กำลังใจในทุกๆปี และก็ในมือของท่านนะคะ ทราบว่าน่าจะมีโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนทุกคนแล้วนะคะ
บ่ติดใส่กลาง
อย่าลืมนะคะ ร่วมถ่ายรูป
นี่นะวิทยาลัยศรีสะเกษก็มา
แล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอนะคะลงในโซเชียล
บ่ติดใส่นี่ บ่ติดใส่กลางนี่
นะคะ ลงในโซเชียลออนไลน์ของเราด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นช่องทาง
บ่ติดใส่กลางนี่ บ่ติดใส่กลางนี่วะ
Facebook Instagram หรือว่า TikTok นะคะ เพื่อที่จะ
นี่เจ้าบังไว้นะ
เป็นการประชาสัมพันธ์ในงานประเพณีบุญบั้งไฟลายศรีภูมิในอีกหลาย ๆ ช่องทางเลยนะคะ ขอความร่วมมือพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ
ร้อนเหลือเกินนะครับ
ประชาสัมพันธ์ ประเพณีบุญบั้งไฟลายศรีภูมิของเราให้ไปได้ไกลที่สุดนะคะ
บ้านนางงาม
ตอนนี้เห็นขบวนมาแล้วนะคะ
นี่ขบวนที่5นะครับจุดที่3 เด้อนะครับ
ซึ่งขบวนที่กำลังเคลื่อนเข้าสู่นะครับจุด
อันว่าจุดที่1จุดที่2 นี่คนหลายแฮง
ตัดสินในจุดที่ 3นะครับ ก็จะเป็นขบวนจากคณะวัดป่าวังพระเจ้านะครับ หรือวัดพระธาตุสุวรรณภูมิครับ ซึ่งเป็นขบวนแรกนะครับที่จะเข้าทำการแข่งขันนะครับ ให้กับคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับ ได้รับชมแล้วก็ตัดสินกันในวันนี้ครับ
ซึ่งขบวนวัดป่าวังพระเจ้านะคะ ทีมนางรำค่ะ จากเรือนนางงามเบลน้อย ทีม10วิทยาลัยนาฏศิลป์ 101 จังหวัด 101นะคะ
เบลน้อยเฮียนางงาม
ผู้ฝึกสอนและออกแบบท่ารำค่ะ คุณพรชัยนามทองแนวคิด นะคะ การแสดงเทิดพระเกียรติ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ค่ะ แล้วก็ชุดที่2เป็นโชว์เปิดวงกลองเตะ แล้วก็โชว์กาบเซิงโชว์ลำเพลินสวรรค์ชาวนา โชว์เต้ยเกี้ยวบ่าวสำน้อย ทีมงานผู้จ่ายกาบเซิงนะคะ นายปฏิมาภูมิฐาน น้องข้าวปั้นนะคะและก็นางสาวจัญญาพรคำกองน้องจอยนั่นเองนะคะ สำหรับกองยาวที่ใช้ในการบรรเลงกองยาวอีสานค่ะ ได้รับการสนับสนุนจากกองยาวอีสานลูกพระคเนศสาเกตนครจังหวัด101ค่ะ ผู้ควบคุมกองยาวนะคะนายเมธีอาจบุญลาภ
เมธาอา
ผู้บรรเลงพิณนายกิติพลอัมพรัตน์ค่ะ และบั้งไฟลายสีภูมิในขบวนนี้นะคะตัดลายโดยคุณพ่อนิวัฒน์แปลกสิงห์ นะคะนาย สุภกิจปศรีระเกนะคะจากอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม
ผู้ใดน้อ
ซึ่งชุมชนวัดป่าวังพระเจ้านะครับ ก็จะมีพื้นที่และอาณานะครับ และทางทิศใต้นะครับ ก็จะติดกับลำน้ำเสียวหรือวังพระเจ้านั่นเองครับ ซึ่งสถานที่สำคัญครับเป็นพระบรมธาตุสุวรรณภูมิครับ ศิลปะล้านนาผสมกับล้านช้างครับ โดยสร้างตาม คติจักรวาลวิทยาครับ และมหาทักษิณาโบ
อย่างที่ท่านได้ยินนะครับ ว่าธรรมก็ดีนะครับ